สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Charisa Tells All นะคะ เมื่อคนไม่อินญี่ปุ่นต้องมาอยู่ญี่ปุ่น EP นี้ก็เป็น EP แรกเนาะจริงๆแล้วอ่ะตั้งใจจะออกไปข้างนอก อยากจะให้ EP แรกเนี้ยเป็นแบบ outdoor ให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศบ้านเมืองกรุงโตเกียว ในช่วงที่เป็นโควิดอย่างเงี้ยว่ามันแบบมันเงียบแล้วมันเดินสนุกขนาดไหน แล้วก็ออกไปแล้วด้วย แต่ ลืมเอาไมค์ไป <laughs> ก็เลยต้องเนี่ยแหละกลับมานั่งถ่ายที่บ้านตัวเองใหม่ แต่ก็นั่นแหละแล้วก็เก็บภาพมาแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอามาแทรกในวิดีโอนี้ให้ทุกคนได้ดูกันละกัน พอพูดถึงโตเกียวอ่ะที่ที่ทุกคนมาที่นักท่องเที่ยวทุกคนมาถึงแล้ว จะต้องไปให้ได้ในโตเกียวก็คือย่านชิบูย่าใช่ไหมคะ แล้วย่านเล็กๆที่มีความ unique สุดๆ ที่อยู่ในเขตชิบูย่าเนี่ยก็คือฮาราจูกุดังนั้นเราก็มาประเดิมวิดีโอแรกกันนะคะว่าที่มาที่ไปของคำว่าฮาราจูกุเนี่ย มันคืออะไร แล้วมันมีความหมายว่ายังไง แต่ก่อนที่จะเข้าเนื้อหานะคะ ก็ช่วยกดไลค์แล้วก็ subscribe ทางYouTube Channel ให้เป็นกำลังใจกันด้วยนะคะ ถ้าเราพูดถึงย่านแฟชั่น ย่านวัยรุ่นที่แบบ hip ที่สุดในโตเกียวเนี่ย มันก็คงจะหนีไม่พ้นย่านฮาราจูกุใช่ไหมคะ ซึ่งในแต่ละวันของฮาราจูกุเนี่ยก็ต้องรับนักท่องเที่ยวจำนวนมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าใครที่เคยมาเนี่ยก็จะจำภาพได้ว่าถนนทาเกชิตะหรือว่าทาเกชิตะโดริหรือว่าโอโมเตซันโดที่อยู่ข้างๆกับทาเกชิตะคนแน่นมาก แต่พอมาเจอพิษโควิดเนี่ยก็ทำให้แบบหลายๆร้านในฮาราจูกุก็ต้องปิดตัวไปเหมือนกัน รวมถึงคนที่เดินอยู่แถวนั้นเนี่ยก็ลดน้อยลงไปแบบเหลือเชื่อมากอะ่ะ มันแทบจะไม่มีกลิ่นอายความเป็นฮาราจูกุ ความเร่งรีบ ความคนเยอะอะไรของฮาราจูกุเหลืออยู่เลย แต่แน่นอนนะคะว่าใน EP นี้เนี่ยเราก็จะมาพูดกันว่ากว่าที่มันจะมาเป็นฮาราจูกุทุกวันนี้ที่มาที่ไปของเขาอ่ะเป็นยังไง ก็ต้องย้อนกลับไปเมื่อประมาณ 1,000 ปีก่อนในยุคเฮอันนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นยุคที่เพิ่งจะย้ายเมืองหลวงจากนารามาที่เกียวโต เขาบอกว่ายุคนั้นน่ะมันคือยุค Golden Age ของเกียวโต หรือว่า Golden Age ของญี่ปุ่นเลยก็ว่าได้ค่ะ ซึ่งถ้าเราก็ลองจินตนาการดูว่าเมื่อ 1,000 ปีที่แล้ว ถ้าเขาบอกว่ายุค Golden Age มันหมายถึงอะไร มันก็หมายถึงมีการค้าการคมนาคมที่ดีมากยิ่งขึ้น ซึ่งนั่นก็หมายความว่าความเจริญอ่ะมันไม่ได้อยู่แค่ในเมืองเกียวโตหรือว่านาราเพียงอย่างเดียวแล้ว มันก็ยังขยายแล้วก็กระจายไปทั่วญี่ปุ่นมากขึ้น แล้วโตเกียวในสมัยนั้นเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเมือง ตากอากาศเมืองท่องเที่ยวของคนเกียวโตของคนเมืองหลวงนึกออกไหมมันจะอารมณ์ประมาณคนกรุงเทพมาเที่ยวเชียงใหม่อะ คือการเดินทางของสมัยนั้นเนี่ยเกียวโตโตเกียวเนี่ยมันไม่ได้ง่ายเหมือนสมัยนี้ที่มีชินคันเซ็นแล้วก็แบบวึบ2 ชั่วโมงถึงอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องนั่งเกวียนนั่งรถม้าต้องใช้ม้าซึ่งมันก็จะกินระยะเวลาที่ค่อนข้างนานพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยทีนี้จากเกียวโตพอขึ้นมาถึงโตเกียวเนี่ยเขตแรกที่เราจะแบบก้าวเท้าเข้าไปสู่โตเกียวก็คือเขตชินากาวะหรือว่าที่คนไทยรู้จักกันดีในเขตโรงแรมบุฟเฟ่ขาปูซึ่งชินากาวะเนี่ยเปรียบเสมือนกับประตูเมืองโตเกียวถ้าเราเข้ามาในเขตชินากาวะเมื่อไหร่ก็คือ Welcome to Tokyo ซึ่งในการเดินทางที่ยาวนานแล้วก็ไม่ได้สะดวกสบายนักเนี่ยพอมาถึงจุดหมายแล้วอะสิ่งแรกที่ทุกคนอยากจะทำก็คือการ พักผ่อน แล้วในการพักผ่อนเนี่ยมันก็ไม่ใช่ว่า ใครก็ได้ตาสีตาสาที่ไหนก็ได้จะเข้าไปพักใกล้ๆกับไดเมียวหรือว่าผู้ครองเมือง ในสมัยนั้นได้ซึ่งนอกเขตความเจริญในสมัยนั้นมันมีอะไรมันก็ไม่มีอะไรถูกไหมก็เป็นป่าเป็นที่โล่งซึ่งถ้าเราผ่านประตูเมืองในเขตชินากาวะแล้วเนี่ยขยับขึ้นไปอีกนิดเดียวเนี่ยมันก็คือเขตชิบูย่าแล้วมันก็จะมีที่ว่างๆอยู่หนึ่งที่ในนั้นซึ่งมันช่างน่าเหมาะสม กับการสร้างสิ่งก่อสร้างอะไรสักอย่างเหลือเกินซึ่งเขาก็เลยแบบว่าโอเคเราจะสร้างตรงนี้แหละให้มันเป็นเขตที่พักโดยเราจะเรียกชื่อมันว่าฮาราจูกุซึ่งคำว่าฮาระหรือว่าคันจิตัวนี้มันแปลว่า field และจูกุหรือว่าคันจิตัวนี้นะคะมันแปลว่า โรงแรมหรือว่าที่พักดังนั้นมันก็จึงเป็นที่มาที่ไปของคำว่าฮาราจูกุนั่นเองนะคะเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยในเวลาต่อมาเมื่อคนเข้ามาเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย ฮาราจูกุมันก็ต้องเต็มที่พักมันก็ต้องเต็มถูกไหมคะดังนั้นเขาก็เลยมาคิดกันว่าเราต้องหาที่ใหม่ในการสร้างโรงแรมเพื่อรองรับแขกบ้านแขกเมืองเพิ่มขึ้นแล้วแหละและจากในแผนที่นะคะฮาราจูกุในเขตชิบูย่าเนี่ยขยับขึ้นไปอีกนิดนึงเนี่ยก็คือเขตชินจูกุนั่นเอง ถ้าใครที่รู้จักคันจิตัวนี้ทั้งภาษาจีนภาษาญี่ปุ่นเนี่ยคำว่าชินมันแปลว่าใหม่และคำว่าจูกุก็เช่นเคยแปลว่าโรงแรมชินจูกุมันจึงแปลว่าเขตโรงแรมใหม่นั่นเอง ก็นี่แหละค่ะก็คือที่มาที่ไปของฮาราจูกุและชินจูกุนะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบวิดีโอนี้แล้วก็อยากฟังเรื่องราวอะไรแบบนี้อีกเนี่ยก็ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ช่องให้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะติดตามกันในตอนหน้านะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย